สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับรายการ GAMETALK ตามใจฉันนะครับผมคลิปนี้มาอย่างไวเลยจ้ากับเกม Capcom Fighting Collection 2 นะครับ ผมจะมาพูดถึงรายละเอียดตัวเกม Capcom Fighting Collection 2 ว่าเป็นอย่างไรกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราเข้าเกมกันเลยจ้า ก่อนอื่นจะบอกคุณผู้ชมว่า คลิปนี้ผมเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch ตลอดการเล่นนะครับ และเอาเข้าจริงๆแล้วเกม Capcom Fighting Collection 2 นะครับ ลงให้กับเครื่อง PlayStation 4 Nintendo Switch Xbox One และก็ Steam นะครับผม เกม Capcom Fighting Collection 2 มีอยู่ทั้งหมด 8 เกมที่เอามาให้เล่นนะครับ ก็จะมี Capcom vs SNK ภาคแรกโปร ผมขอเรียกย่อๆอย่างนี้ละกันนะครับ ต่อมาคือ Capcom vs SNK 2 Capcom Fighting Jam หรือ Capcom Fighting Evolution Street Fighter Zero 3 Upper หรือ Street Fighter Alpha 3 Upper Power Stone ภาคแรก Power Stone ภาค 2 MOERO JUSTICE GAKUEN หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ Project Justice และเกมคือ Star Gladiator 2 Nightmare of Bilstein หรือชื่อเวอร์ชันภาษาอังกฤษคือ Plasma Sword Nightmare of Bilstein นะครับผม ต่อไปผมจะมาพูดถึงรายละเอียดโหมดต่างๆในเกม Capcom Fighting Collection 2 กันนะครับ แต่ผมขอพูดเฉพาะเป็นบางโหมดละกันนะครับ เพราะว่า หลายโหมดหรือเกือบทุกโหมดนะครับ เรียกได้ว่าอิงมาจากใน Capcom Fighting Collection ตัวแรกและ Marvel vs Capcom Fighting Collection เลยนะครับผม อย่างเช่นถ้าเป็น Options นะครับ นี่เข้าไปปุ๊บก็จะมีโหมดตามนี้เลยนะครับ เหมือนกันเลยจ้าพอเข้าไปปุ๊บนี่คือปรับแต่งเหมือนกันเป๊ะเลยครับ แล้วก็มีFighter Awards นะครับ Fighter Award ก็คือ Trophy หรือ Achievement ของเกม Capcom Fighting Collection 2 นั่นเอง แล้วก็ Museum นะครับ สามารถเข้าไปดูแกลเลอรี่ไปฟังเพลงของแต่ละเกมได้นะครับ แล้วก็ Online Play เนี่ยสามารถเข้าไปเล่นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Rank Match Casual Match blah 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 อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ Offline Play นะครับ Offline Play ก็ได้อธิบายไปแล้วครับว่าถ้าเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเล่นเกมอะไรบ้าง แล้วก็นอกจากนี้สามารถ ปรับแต่งไม่ว่าจะเป็น game setting controller setting อะไรประมาณนี้นะครับผม สมมติผมเข้าเกม Capcom vs SNK นะครับ แต่ไม่ใช่กด Training นะครับผม ผมกดปกติเลยโจะนี่ คุณผู้ชมครับ เหมือนกับใน Marvel vs Capcom Fighting Collection อัปเดต patch ล่าสุดเลยนะครับผมที่ว่ามันจะมี Versus Mode มาด้วยจ้า เนี่ยฮะ แล้วก็มีให้เลือก Arcade Mode Training Mode อะไรประมาณนี้ แต่เอาเข้าจริงๆ ผมก็ยังงงจนถึงทุกวันนี้ว่า ฮะ ทั้งๆที่มันมีปุ่ม shortcut Training แล้วอ่ะ แล้ว พอเข้าโหมดแบบนี้ เอ๊ะ แล้วมี Training Mode ทำไมวะ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ต่อมาในส่วนของ Pause Menu นะครับผม Pause Menu เนี่ยเอาง่ายๆครับ จะอิงจากใน Marvel vs Capcom Fighting Collection เลยนะครับทำไมผมถึงต้องอิงแต่Marvel vs Capcom Fighting Collection นะครับ เพราะว่า Capcom Fighting Collection ตัวแรกนะครับ มันไม่มีโหมด Marquee Card มานั่นเองนะครับผม โดย Marquee Card นะครับ เป็นโหมดที่บอกว่าวิธีการเล่นเกมนั้นๆ โดยเบื้องต้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปซูมแล้วก็change page ดูได้อะไรประมาณนี้นะครับผม นอกจากนี้ใน Display and Sound Setting นะครับ มันจะมีโหมดตามนี้เลยครับผม แต่ทีนี้มันมี Internal Resolution มาด้วยนะครับ โดย Internal Resolution นะครับผมได้อธิบายไปแล้วใน Marvel vs Capcom Fighting Collection ตัวอัปเดต patch ล่าสุดนี่แหละครับผม เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ขวาบนละกันนะครับ หมายถึงผมแปะลิงก์ที่ผมได้ทำคลิปนั้นเอาไว้นะครับ ทีนี้เหมือนเดิมครับ Internal Resolution สามารถปรับได้แค่คูณ 2 เท่านั้นนะครับ ถ้าบนคอนโซลผมคิดว่าคอนโซลน่าจะคูณ 2 มั้งครับ แต่ว่าถ้าเป็น Steam เนี่ยจะมีคูณ 3 คูณ 4 มาด้วยนะครับผมประมาณนี้จ้า แต่จะบอกว่า Internal Resolution นะครับ สามารถปรับได้ทุกเกม ยกเว้นเกม Street Fighter Zero 3 Upper หรือ Street Fighter Alpha 3 Upper นะครับผม นอกจากนี้ถ้าคุณผู้ชมเล่น Versus Mode นะครับ เหมือนเดิมเลยครับ เข้า Versus Menu ปุ๊บเนี่ย สามารถปรับได้ว่าจะให้ชนะกี่ครั้งนะครับผม ก็คือสามารถปรับให้ได้ชนะ 1 ครั้งจบ หรือปรับให้ได้ชนะ 10 ครั้งจบอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค นี่ก็คือรายละเอียดของโหมดต่างๆในเกม Capcom Fighting Collection 2 นะครับผม แต่ผมขอยกเว้น Game Setting นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโหมด Game Setting ผมจะไปพูดอีกทีในตอนที่เข้าเกมนั้นๆนะครับ เอาละครับ เริ่มต้นผมจะขอเข้าเกม Capcom vs SNK Millennium Fight 2000 Pro กันก่อนนะครับผม หรือว่า Capcom vs SNK ภาคแรก Pro นะครับทีนี้ถ้าผมเข้าเกม Setting นะครับผม มีให้ปรับตามนี้เลยครับ ก็จะมีระดับความยากของเกม Attack Power Timer Speed Speed Select Battle Type เป็น Ratio Match แล้วก็มี Pair Match นะครับผม ถามว่า Ratio Match คืออะไร เอาง่ายๆก็คือมันจะมี Ratio 1 2 3 4คุณผู้ชมคงจะทราบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Pair Match นะครับ มันจะเหมือนใน น่าจะเหมือนในเวอร์ชัน Dreamcast กับ Play 1 นะครับ ที่ว่าเราเอา 2 ตัวละครลงนะครับผม ลงเป็นคู่เลยเนี่ย แต่ว่าไม่มีเรื่องของ Ratio มาเกี่ยวนะครับ มันจะกลายเป็น 2 ต่อ 2ปะทะกันไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้คุณผู้ชมดูเทียบไปเลยนะครับ ต่อมาก็คือ EX Setting นะครับ คุณผู้ชมสามารถปรับ Stage Music นะครับผม เป็น Original หรือ Nostalgia Remix ได้นะครับ Original ก็คือมันจะเป็นเพลงประจำฉากเลย แต่ว่าถ้าเป็น Nostalgia Remix นะครับ มันคือฉากนั้นๆนะครับ จะเป็นการเอาเพลงจากเกมต่างๆของ Capcom และ SNK มานะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง Stage Music แบบ Original ก่อนนะครับว่ามันจะเป็นแบบนี้ ผมยกตัวอย่างฉากญี่ปุ่นละกันนะครับ ฉากญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะเป็นเพลงแบบนี้ให้คุณผู้ชมฟังอย่างน้อย 10 วิพอครับ ถ้าเป็น Nostalgia Remix นะครับ มาฟังกันจ้า นี่คุณผู้ชมครับ เพลงที่เราคุ้นเคยครับผม ถ้าเข้าฉากญี่ปุ่นนะครับ แล้วปรับเป็น Nostalgia Remix นะครับ จะเป็นเพลงริวจากใน Street Fighter 2 เวอร์ชันแรกสุดเลยครับผม ขอกลับมาที่ Battle Type ในเกม Setting อีกรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นคุณผู้ชมดูโดยคร่าวๆนะครับ ถ้าเลือก Battle Type เป็น Radio Match นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเข้า Arcade Mode เลยนะครับผม
Which groove do you like?
ก็เป็นโหมดที่เราคุ้นเคยนะครับ คุณผู้ชมจะเลือกว่า จะเอาตัวละครไหน เพราะว่าแต่ละตัว ละครจะมี Ratio ของเขาอยู่แล้วนะครับ
Form up your team.
เอาเป็นว่าผมขอเลือกโกคิละกันนะครับผม เพื่อไปอย่างไวนะครับ
Decide the order of the bout. Show me your best. Round 1, fight.
เอาประมาณนี้ละกันครับ มาดู pair match กันบ้างครับคุณผู้ชม ไปกันเลยจ้า
Which groove do you like? Form up
นี่ฮะไม่มีเลือกเลยครับ
your team.
ทุกคนเนี่ยจะเป็น Ratio 2 กันหมดนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วไม่ต้องไปคิดอะไรมากเกี่ยวกับ Ratio หรอกครับ ผมให้คิดซะว่า ทุกตัวละครเนี่ยมีความแข็งแกร่งเท่ากันละกันนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็เลือกเป็นนี่ละกัน เลือกเทลี่แล้ว เดี๋ยวกลับมาที่ฝั่ง Capcom บ้างนี่ประมาณนี้
Decide the order of the bout.
เนี่ยก็จะ เป็น 2 ต่อ 2 เหมือนกับใน เวลาคุณผู้ชมเล่น King of Fighter นะครับ
Show me your best.
King of Fighter เป็น 3 ต่อ 3 แต่ว่าในกรณีนี้จะเป็น 2 ต่อ 2 ไปเลยครับผม
Round 1, fight.
อันนี้ผมขอเล่นมั่วๆละกันนะครับคุณผู้ชมไม่ได้เอาอะไรจริงจังมาก
KO.
Round 2, fight. KO.
ประมาณนี้ละกันครับ สรุปสั้นๆนะครับว่า Capcom vs SNK Millennium Fight 2000 Pro ที่มาให้เล่นใน Capcom Fighting Collection 2 นะครับ เรียกได้ว่าหยิบทั้งเวอร์ชัน Arcade และเวอร์ชันคอนโซลทั้ง Dreamcast และ Play 1 เนี่ย มารวมอยู่ในนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้จ้า มาถึงเกมที่ต้องเรียกว่าเป็นขวัญใจมหาชนกันเลยนะครับผม นั่นก็คือเกม Capcom vs SNK 2 นั่นเองนะครับผมถ้าเข้าเกม Setting ปุ๊บนะครับ คุณผู้ชมสามารถเลือก Battle Type ได้เหมือนกับภาคแรกเลย แต่ต่างกันที่ว่าจะสามารถปรับเป็น 3 on 3 match และเป็น Single Match ได้ด้วยนะครับ เหมือนกับในเวอร์ชัน Dreamcast และ Play 2 เลยนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้ถ้าคุณผู้ชมไปที่ EX Setting นะครับ เราสามารถปรับ Sound Style เป็น Original และเวอร์ชัน 2K 25 หรือ 2025 ได้นะครับ Sound Style เนี่ยคืออะไร เอาง่ายๆก็คือถ้าปรับเป็น Original นะครับผม เวลาคุณผู้ชมเล่นเกม Capcom vs SNK 2 นะครับ เพลงฉากก็จะเป็นเสียงเพลงที่เราคุ้นเคย แต่ว่าถ้าเป็น 2K 25 นะครับ มันจะเป็น Arrange ใหม่เลย และยังไม่จบเพียงเท่านี้ใน Sound Style เวอร์ชัน 2K 25 เนี่ย เสียงพากย์เนี่ยก็จะเปลี่ยนคนด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น Original เดี๋ยวจะเป็นเสียงพากย์คนเดิมตามที่เราคุ้นเคยนะครับ ส่วนเวอร์ชันนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็น Original หรือ EO ได้นะครับ ถามว่ามันต่างกันอย่างไรเหรอ จากที่ผมหาข้อมูลมานะครับสำหรับ EO เวอร์ชันเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนสมดุลตัวละคร แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆด้วย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description ละกันนะครับ มันจะเป็นเว็บของ Official Capcom นะครับเขาก็จะมีบอกว่ามันปรับเปลี่ยนอะไรนะครับผม ส่วน Original เอาง่ายๆ ก็คือสมัยที่เกมออกมาครั้งแรกนู่นนะก่อนเวอร์ชัน GameCube ออกมาเนี่ยแหละครับผม เพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้ว EO เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันที่ออกมาในเวอร์ชัน GameCube นะครับผม โอเค เสร็จแล้วทีนี้นะครับ Same Select เนี่ยขออภัย Same Character Select เนี่ยสามารถเลือกเป็น on หรือ off ก็ได้นะครับ ถามว่ามันคืออะไร เอาง่ายๆก็คือเวลาคุณผู้ชมลงทีม 3 คนนะครับผมสามารถเลือกตัวละครเหมือนกันได้หมดครับ อย่างเช่น ผมลงริว 3 คนเลย ถ้าคุณผู้ชมเลือก Same Character Select เป็น on ปุ๊บนะครับ ลงริว 3 คนได้เลยครับผม ประมาณนี้จ้า แล้วก็ Secret Character จะเลือก Enable หรือ Disable ก็ว่ากันไปนะครับผม เอาเป็นว่าเริ่มต้นนะครับ เราจะมาลุย 3 on 3 match กันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ไปกันเลยครับสำหรับ 3 on 3 match นะครับ
Millionaire Fighting 2001.
สำหรับ 3 on 3 match นะครับ จะเหมือนกับ pair match ในฝั่งภาคแรกเลยนะครับ ไม่มีการจำกัดเรื่องของ ratio นั่นเองนะครับผม เพียงแต่ว่าเอาเข้าจริงๆ มันก็ต่างกันตรงที่ว่าในภาคแรกเป็น 2 ต่อ 2 แต่ว่าอันนี้จะเป็น 3 ต่อ 3 นะครับผม
I knew that groove was in your heart.
เนี่ยอย่างที่บอกครับว่าถ้าปรับ Same Character Select เนี่ยเป็น on นะครับ ก็จะเป็นลงริว3คนอย่างนี้เลยครับผม
Live and let die. Fight!
เอาประมาณนี้ครับสำหรับ 3 on 3 มาดู Single Match กันบ้างนะครับ แล้วก็ผมจะปรับ Sound Style เป็นเวอร์ชัน 2K 25 นะครับ แล้วผลออกมาเป็นแบบนี้
Capcom vs SNK 2, Millionaire Fighting 2001. This is the first dream event of the 21st century. I knew that groove was in your heart. The Millionaire Fighting 2000. Keep rocking, baby.
เนี่ยตามที่คุณผู้ชมได้ฟังไปนะครับ เพลงมันจะเป็น
About to explode.
2K 25 เลยครับ
What a devastatingly beautiful combo attack.
เอาประมาณนี้ครับ สรุป Capcom vs SNK 2 นะครับ ก็อีหลอบเดียวกับ Capcom vs SNK ภาคแรกเลยครับ ที่ว่าเป็นการนำเอา Arcade กับคอนโซลนี่เอา Dreamcast Play 2 และ GameCube เนี่ยมารวมร่างกันอยู่ในนี้เลยครับผม ประมาณนี้จ้า ต่อไปนะครับ เราจะมาเข้าเกม Capcom Fighting Evolution หรือ Capcom Fighting Jam นั่นเองนะครับ ในเกม Setting นะครับ ผมขอโฟกัสเฉพาะ Stage Music ละกันว่าเราสามารถปรับเป็น Original หรือ Nostalgia Remix ได้นะครับ ซึ่งผมได้อธิบายไปแล้วใน Capcom vs SNK ภาคแรกว่าNostalgia Remix เนี่ยมันคืออะไรแล้วก็ Original มันคืออะไรนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับผม ไปจ้า
Capcom Fighting Evolution.
นี่ครับผมเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอ Rose เลยเนี่ยจะให้คุณผู้ชมฟังเลยครับว่าถ้าปรับเป็น Nostalgia Remix แล้วเนี่ยแล้วเจอ Rose มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นเพลง Rose ที่มาจากใน Street Fighter Zero ภาคแรกและภาค 2 นะครับผม อย่างที่คุณผู้ชมทราบดีนะครับว่าเกม Capcom Fighting Revolution หรือ Capcom Fighting Jam นะครับจะเป็นการนำเอาตัวละครจากเกม Fighting Capcom เนี่ยมาเจอกันนะครับผมมี Street Fighter 3 เกมแล้วก็จากเกมอื่นด้วยนะครับ และนอกจากนี้เกรดคอมโบจะเป็นของเกมใครเกมมันไปเลยครับผม เอาประมาณนี้ละกันครับสำหรับ Capcom Fighting Revolution หรือ Capcom Fighting Jam นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเข้าเกม Street Fighter Zero 3 Upper หรือ Street Fighter Alpha 3 Upper นะครับผม ทีนี้ในเกม Setting นะครับ ผมขออธิบายแค่อย่างเดียวก็คือ Secret Character นะครับ สามารถเลือกเป็น Enable และ Disable ได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเลือก Disable นะครับ เท่ากับว่าคุณผู้ชมเล่นเกม Street Fighter Zero 3 เวอร์ชัน Play 1 ไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าปรับ Enable นะครับเรียกได้ว่าเป็นการเล่นเกม Street Fighter Zero 3 เวอร์ชัน Dreamcast แล้วก็เวอร์ชัน Arcade เวอร์ชันสุดท้ายไปเลยครับผม ทีนี้ผมขออนุญาตปรับเป็น Enable ละกันนะครับ ผลออกมามันก็จะเป็นแบบนี้หลักๆนะครับ จะอยู่ที่ Vega และก็โกคีนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเลือกไปที่เวกาแล้วกดสตาร์ทค้างไว้นะครับ แล้วกดปุ่มต่อยหรือเตะก็ได้นะครับผม จะเป็นเวกาเวอร์ชันบอสใหญ่ประจำ Street Fighter Zero 3 ไปเลยนะครับผม แต่ขอย้ำอีกทีนะครับว่าต้องปรับSecret Character เนี่ยเป็น Enable นะครับผม ถ้าปรับเป็น Disable จะไม่สามารถทำได้นะครับผม เนี่ยประมาณนี้ครับผม ต่อมานะครับถ้าเป็นโกคินะครับผม เนี่ยโกคิเนี่ยรู้สึกจะเป็นชินโกคินะครับ กดเหมือนเดิมครับก็คือกดสตาร์ทค้างไว้แล้วก็กดต่อยหรือเตะก็ได้นะครับ และถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยเราเป็นชินโกคิไปแล้วง่ายๆเลยครับ ให้ใช้ฮาโดเคนตอนกระโดดนี่แหละครับผม คือตอนอยู่กลางอากาศปุ๊บปล่อยฮาโดเคนนะครับ มันจะเป็น 2 ลูกเลย แต่ว่าถ้าเป็นโกคิปกตินะครับผมจะปล่อยฮาโดเคนกลางอากาศเนี่ยแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับผมประมาณนี้ครับ ผมสรุปง่ายๆคือ Street Fighter Zero 3 Upper นะครับ เป็นการนำเอาเวอร์ชัน Play 1 Dreamcast แล้วก็ Arcade เวอร์ชันล่าสุดนะครับ คือในเวอร์ชัน Arcade ล่าสุดจะใช้ชื่อ Street Fighter Zero 3 Upper หรือ Street Fighter Alpha 3 Upper ไปเลยนะครับผม มาฟิวชั่นกันนะครับผม ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับ ผมจะขอมาเล่น Power Stone กันนะครับผม ในเกม Setting Power Stone นะครับ สามารถปรับ Graphic Content เป็น On หรือ Off ได้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ Secret Character เป็น Enable หรือ Disable แล้วก็มี Select Stage Selection เนี่ยเป็น Manual หรือ Random ได้นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นเกมเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมตรงๆนะครับว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้เลย ก็เลยว่าจะมาทดลองเล่นเป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นโดยสังเขปละกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมขอเล่นแบบง่างๆละกันนะครับผม หลักๆมันก็ไม่มีอะไรมากครับที่ทดลองมาคือจะมีแค่ ต่อยเตะแล้วก็กระโดดเองครับผมแล้วก็การใช้ท่าไม้ตายบางท่านะครับ ต้องใช้ เขาเรียกว่าต้องกดกระโดดร่วมกันด้วยนะครับเนี่ยถ้าเป็นกดเตะนะครับจะเป็นการยกของปาใส่ได้ครับ เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมตรงๆนะส่วนตัวผมยังเล่นงั่งๆอยู่เลยอ่ะเนี่ย <laughs> เอาประมาณนี้ละกันครับสำหรับ Power Stone ภาคแรกครับผม ต่อไปคือ Power Stone 2 นะครับผม ในเกม Setting นะครับ จะปรับคล้ายๆกับ Capcom vs SNK 2 เลยครับ นั่นก็คือ Sound Style เนี่ยสามารถปรับเป็นเวอร์ชัน 2K 25 ได้นะครับ แล้วก็ ปรับตามนี้เลยครับผม Stage Selection เป็น Manual หรือ Random ก็ว่ากันไป รวมทั้ง Secret Character จะปรับเป็น Enable หรือ Disable ก็ได้นะครับผม ทีนี้ Attack Power สามารถปรับเป็น ตามนี้ได้เลยครับ มี normal high maximum low อะไรประมาณนี้ฮะ ผมขอเป็น normal ละกันนะครับผม โอเคไปคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยนะครับ แต่ว่าจากที่ผมเล่น Power Stone 2 แล้วโดยส่วนตัวนะผมยกให้ภาคนี้สนุกกว่าภาคแรกอีก แต่อย่างที่บอกครับว่า Power Stone 2 ก็เป็นหนึ่งในเกมที่ผมไม่เคยเล่น แต่พอมาเล่นจริงนะ ถ้าเทียบกับภาคแรกอะภาคนี้สนุกกว่าฮะ คือมันจะเป็นการ สู้กัน 4 คนนะฮะ แล้วก็ประมาณว่าเดี๋ยวมีช่วงหนึ่งคือมันเหมือนกับมีมินิเกมเล็กๆน้อยๆด้วย แต่เอาเข้าจริงๆมันก็อยู่ในระหว่างต่อสู้นั่นแหละครับ เมื่อกี้เขาบอกว่า ให้คอมเดี้ยงไป2ตัวครับ แต่ตอนนี้ผมเล่นแบบง่ายๆฮะอย่างที่บอก เนี่ยที่มันสนุกคือตรงนี้แหละครับ มันก็จะมีหนีนู่นนั่นนี่ แล้วทีเนี้ยมันจะมีต่อยกันต่อด้วยครับ เอาง่ายๆอารมณ์เหมือนผมเล่นคูนิโอแล้วกัน คูนิโอ กราวกีฬาเนี่ยฮะ ที่ว่าเดี๋ยวมันจะมีอุปสรรคมาแล้วระหว่างทางก็สามารถต่อยเตะได้อะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเกมฮาฮาเกมหนึ่งละกันนะครับผมเอาเป็นว่าผมขอเล่นประมาณนี้ละกันครับสำหรับ Power Stone ภาค 2 นะครับผม มาถึงเกมต่อไปนะครับ นั่นก็คือ MOERO JUSTICE GAKUEN หรือProject Justice นะครับ ทีนี้ในเกม Setting นะครับ เอาหลักๆเลยเราสามารถปรับ Secret Character เป็น Enable Disable Edit Character เป็น Disable Enable Same Character Select เป็น On หรือ Off Kyosuke Aerial Floor จะเป็น Disable Enable แล้วก็ Sound Style จะเป็น Original หรือปรับเป็นเวอร์ชัน2025 ก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับคุณผู้ชม ทีนี้พอเข้าเกมมาปุ๊บนะครับ แล้วเรากด skip opening movie ไปแล้วเนี่ย มันจะมีอยู่ 2 โหมดนะครับผมสองโหมดที่ว่าเนี่ยก็คือจะมี Story Mode แล้วก็ Free Mode นะครับ อันเนี้ยน่าจะหมายถึงว่าเป็นโหมด Fighting ตามปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเข้า Story Mode นะครับ เราจะเล่นเป็นทีมนั้นๆครับนี่ฮะคุณผู้ชมจะเล่นเป็นทีมอะไรเนี่ย ตามที่เขาเลือกมาเลยนะครับผมประมาณนี้ครับ แต่ถ้าสมมุติว่าผมเข้า Free Mode นะครับ ถ้าเป็น Free Mode เลยเนี่ย อ๋อ เป็นเลือกตัวตามปกติไปเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเล่นแบบมั่วๆไปแล้วกันนะครับคุณผู้ชม นี่ เลือกเป็นนี่มาละ ส่วนตัวผมบอกเลยนะ ผมเคยเห็นเกมนี้นะ แต่ว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้อย่างจริงจังเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเล่นแบบมั่วๆไปแล้วกันนะครับ เป็นหนึ่งในเกมที่เล่นมั่วๆเหมือน Power Stone 2 ภาคแรกไปนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ
力んじゃダメ。おっと、ここでツープラどん返しは失敗だ。しっかりしなさい。
อย่างที่บอกครับ ขออภัยด้วยที่ผมเล่นแบบง่างๆไปหน่อยนะครับ
計算通り。
そんな拳じゃ。
เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันครับ และมาถึงเกมสุดท้ายของเกม Capcom Fighting Collection 2 กันแล้วนะครับ นั่นก็คือ Star Gladiator 2 Nightmare of Bill Style นะครับผม หรือชื่อเวอร์ชันภาษาอังกฤษคือ Plasma Sword Nightmare of Bill Style นะครับ อ่ะ ทีนี้ในเกม Setting นะครับ นี่ ปรับตามนี้เลยครับ ก็เอาเข้าจริงๆ ก็ไม่มีอะไรมากครับ สามารถปรับ Secret Characters เนี่ยเป็น Enable หรือ Disable ได้นะครับ แล้วก็นี่ฮะ ปรับเวลา ปรับยกอะไรนู่นนั่นนี่ว่ากันไปอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นคุณผู้ชมดูโดยสังเขปละกันนะครับสำหรับ Star Gladiator 2 นะครับ เดี๋ยวผมเลือกไฮยาโตะละกันครับ ก็เอาเป็นว่าผมก็เล่นงั่งๆเหมือนเดิมละกันนะครับคุณผู้ชม คือที่ทำไมผมบอกคุณผู้ชมว่าเล่นงั่งๆเพราะว่าเกมที่เล่นไปเนี่ยคือจะบอกว่าไม่เคยเล่นเลยแต่เคยเห็นผ่านๆแค่นั้นเองครับผม เอาประมาณนี้ละกันครับ นี่ก็คือทั้งหมดของรายการ GAMETALK ตามใจฉันเกม Capcom Fighting Collection 2 นะครับ กับรายละเอียดตัวเกมนี้แหละครับผม ตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆไป ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกม Capcom Fighting Collection 2 แล้วก็เกมในเกม Capcom Fighting Collection 2 นะครับ สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมกราบขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ